สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านส้มตำประสานปลาเผานะครับ เพิ่มสิน หกสิบหก เขตสายไหมนี่เองครับคุณผู้ชมหาง่ายนะครับ ป้ายชัดเจนตัวโตๆนะครับ ทีนี้เรามาดูภายในร้านบนโต๊ะนี้กันนะครับ ว่าจัดเมนูมามากมายเซ็ตนัวแน่นอนตามผมมาดูรายละเอียดกันได้เลยนะบัดนาว
คุณผู้ชมที่รักครับขอแนะนำเมนู signature ประจำร้าน เมี่ยงปลาเผา ทางร้านมีทั้งปลานิลและปลาทับทิมครับ เขาเผาได้ละเอียดทั้งด้านนอกและด้านในทั่วถึงกันหมดครับ เนื้อปลาจะขาวสะอาดน่าทาน
ว้าว
ตัวนี้มีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมเลยครับ จัดใหญ่ไซส์บิ๊ก <laughs> จะนั่งทานคนเดียวทานทั้งครอบครัวหรือกับเพื่อนฝูงก็อร่อยไม่แพ้กันครับ <laughs> เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มถั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ส่วนนี้นี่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 เป็นน้ำจิ้มถั่วหวานกำลังพอดีครับ และยังมีส่วนประกอบสำคัญเป็นขนมจีนเส้นสด นั่งทานได้ทั้งส่วนในร้านที่ติดแอร์และ open air ครับ ตามมาด้วยชุดผักสดที่ขาดไม่ได้กับเมี่ยงปลาเผาครับ เวลาทานก็จัดส่วนต่างๆของเมี่ยงปลาเผามา mix รวมกันแบบนี้ เป็นเมนูโปรดของใครหลายคนเลยครับ รวมทั้งผมด้วย <laughs> ร้านนี้ยังรับคนละครึ่งเราชนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยจ้ะ มาจัดกันต่อเมนูหน้าหม่ำตำปูม้า ใช้ปูม้าสดใหม่ทุกวัน จานนี้มีน้ำปลาร้าด้วยนะจ๊ะ
แซ่บนัวเลย
ก็เป็นแบบเมนูส้มตำนะครับ รสชาติออกจัดจ้านพริกเยอะแบบยกมาทั้งสวนเลย <laughs> เช่นสวนจตุจักรสวนน้ำ เอ้ยไม่ใช่แม่มุกอะไรเนี่ย ใช้มะนาวสด ถั่วฝักยาว และส่วนประกอบสำคัญพิเศษสูตรเด็ดของทางร้าน
สุดยอด
สั่งได้ทั้งทาง Grab foodpanda Delivery จากทางร้านส่งได้ในระยะใกล้เคียง ต่อมาอันนี้ครับยำปูม้า
ว้าว
ใช้ปูม้าสดใหม่ทุกวัน ใช้มะนาวสดพริกเยอะเครื่องเยอะเหมือนกันครับ จานเด็ดนี้ไม่มีน้ำปลาร้านะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมที่รักอยากให้เพิ่มน้ำปลาร้าก็ได้นะครับ แซ่บมากมายอร่อยจนหมดจาน <laughs> ร้านก็อยู่ปากซอยเพิ่มสิน หกสิบหก ใกล้กับวัดอเงิน เขตสายไหมครับ มาต่อกันอีกสักจาน ยำปลาหมึก ปลาหมึกที่เขาคัดสรรมาสดใหม่ทุกวันครับ เมนูแบบนี้ต้องทานกับเพื่อนฝูงครับ มานั่งคุยกันสัพเพเหระแล้วทานไปด้วย ยิ่งอร่อยเลย <laughs> มีน้ำยำซึ่งจะใส่น้ำปลาร้าหรือไม่ใส่ก็ได้ตามต้องการครับ พริกก็เยอะจัดหนักยกมาทั้งสวนเหมือนกัน <laughs> ร้านก็เปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ที่จัดมาถ่ายทำรีวิวนั้นมีแค่บางส่วนแต่จริงๆแล้วทางร้านเขายังมีอีกเยอะนะครับ มีเมนูอาหารอีสานครบครัน มีทั้งที่ใส่น้ำปลาร้าและไม่ใส่ก็ได้ครับ ซุปหน่อไม้ก็มีตำประเภทต่างๆก็มา ถ้าเราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือแซ่บนัวมากน้อยแค่ไหนก็บอกเขาได้นะครับ รับทำอาหารกล่องและรับออกร้านนอกสถานที่ ทางร้านเขายังรับคนละครึ่งเราชนะและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สั่งเลยผ่าน Grab foodpanda และส่ง Delivery ในละแวกใกล้เคียง โต๊ะนั่งทานมีทั้งที่ติดแอร์และ Open Air ครับ ตั้งอยู่ที่ปากซอยเพิ่มสิน หกสิบหก อยู่เขตสายไหมกรุงเทพครับ ใกล้กับวัดอเงิน จะเห็นหลังคาวัดชัดเจนอยู่ใกล้ๆกันครับ <laughs> ข้างร้านก็มีที่จอดรถ เห็นป้ายร้านตัวโตๆชัดเจนครับ อยากให้ตามรอยมาชิมกันครับ ร้านเปิด เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ช่วงเย็นเมื่อเลิกงานลองแวะมานั่งทานดูก่อนกลับบ้านกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินได้ครับ Facebook ร้านประสานปลาเผา ส่วนของครัวจะอยู่หน้าร้านเลยครับ เมนูเขาเยอะมากจริงๆครับ เปิดบริการให้มาอร่อยลืมอิ่มแซ่บนัวกันตั้งแต่ เก้าโมงเช้ายาวไปจนถึงสี่ทุ่มครับ ทุกวันเลย ตรงนี้จะเป็น Open Air ครับ ส่วนด้านในนี้เป็นห้องแอร์ โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ห้า อยากให้ลองตามรอยมาชิมกันครับ
<laughs> อร่อยกันเลยใช่ไหมครับแซ่บนัวแซ่บมากๆเลยผมว่าแล้วเชียวโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีนะครับ